โอ้ยนี่มันสังกงสูงสุดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห เครื่องหัวใหญ่มาก
เป็นยังไงเออ
น้องเหมียวหมี่ลูกสาวสุดน่ารักของแม่ตู่ปิยวดี และคุณพ่อมาวินมารายงานตัวแล้วค่ะ กับโมเมนต์ความน่ารักที่ทำเอาแฟนๆทั่วทั้งโซเชียลโดนตกแบบไม่ไหว โดยล่าสุดค่ะในอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณพ่อมาวินทวีผล ก็ได้โพสต์คลิปสุดน่ารักน้องเหมียวหมี่บอกเลยว่าน่าเอ็นดูสุดๆ พร้อมแคปชั่นว่าเด็กหญิงเหมียวหมี่มารายงานตัวแล้ว ความสุขของปาปีจริงๆหมี่มีแปลภาษาเหมียวหมี่เก่งมาก โดยในคลิปน้องเหมียวหมี่ก็เริ่มส่งเสียงอยากพูดคุยด้วยแล้วค่ะ ด้านคอมเมนต์ก็อาทิเช่น พ่อแม่แปลภาษาวุ้นกันเต็มที่น่ารัก น่ารักมากๆค่ะเหมียวหมี่อยากคุยกับหมี่มีและปาปีแล้ว หนูอยากเม้าท์แล้วค่ะ
เครื่องหัวแบบศักดินาโคเอล่าด้วยอ่ะโอ้โหรุ่นนี้นี่แบบสุดยอดไปเลยอ่ะอยู่สูงเลยใช่ไหม
สองชั้นด้วยนะคะ
เออโอ้โหเป็นสังกุงนะเนี่ย
หมายถึงคาง
คางข้างหัวด้วยสองชั้นเหมียวมี
โอ้ตอบด้วยตอบด้วย
ยังไงคะ
ถามว่าอะไร
อะไรเหรออารมณ์ดีไหมวันนี้ฮะ ชิวเปล่า เอออารมณ์ดีเนาะใช้ได้เนาะใช้ได้ใช้ได้
เออใช้ได้เขาบอกใช้ได้ใช้ได้
ใช่ไหม
วันนี้โอเค
เออ โอ้โห ยังไงยังไง โอ้ยแก้มมันซาลาเปาแล้วอ่ะใช่ไหม เออเป็นซาลาเปาเนาะรู้ตัวด้วยใช่
อืมใช่เขาบอกว่าใช่
ใช่ หืม ชิลไหมหยุกหยิกพุงไหม
มองหน้าบอกถามเยอะจัง
เออ
เออพอได้อ่าพอได้
เออพอได้
อ่า
ตอบด้วยดีที่ตอบและเพื่อนโอ้โอเคโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอออารมณ์จะดีเลยขนาดนั้นน่ะทำไมล่ะใช่ไหม
อืม
แก้มใหญ่ตาสองชั้น
อืมอืม
ได้ยินไหมลูกได้ยินไหมลูก เสียงขยำได้ยินไหมลูก อารมณ์ดีเลยไหมดูดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ย
โอ้ยดูคางดูคางสิ
ิ้ม กินนมอิ่มแล
ดูคางสิ้
ว
คางแหลมเฟี้ยวเลยแก้มใหญ่เล
ทำนี่ทำแล
ย้
ว
เอ้ยดูสิเช็คของเช็คของหน่อยเช้าเช็คของหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยไหนซ่อนอะไรไว้ที่คอเปล่า เก็บอะไรไว้ที่คอหรือเปล่า โอ้ย โอ้ยคุยใหญ่เลย คุยใหญ่เลยเนาะ อารมณ์ดีใช่ไหม
ทุกคนแปลออกไหมคะว่าคุยว่าอะไร
เออแปลออกไหมว่าคุยว่าอะไรมีพูดว่าอะไรอ่ะ อืม เออไหนโค้ยซิปะโค้ยที่เหมียวหมี่ชอบอ่ะเหมียวหมี่ เอ้ยเนาะ สบายสบายไปเล
อืมอะไรคะ
ย
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ